ไปติดตามผลจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่หนึ่งที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งวันนี้ในการแข่งขันในเสือภูเขาครอสคันทรีติดตามได้จากรายงานค่ะ
พงษ์พีระพงษ์อายุกุลนักปั่นเยาวชนทีมชาติไทยทำผลงานได้ตามเป้าคว้าแชมป์ประเทศไทยในประเภทจักรยานครอสคันทรีสนามแรกที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ การแข่งขันจักรยานเสือภูเขาครอสคันทรีชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามที่หนึ่งที่เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ไฮไลท์อยู่ที่รุ่นเยาวชนชายคลาส เอ แข่งขันทั้งหมด สี่ รอบสนาม รอบละ สี่จุดศูนย์สาม กิโลเมตร ปรากฏว่าคุณพงษ์พีระพงษ์อายุกุล นักปั่นเยาวชนทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์นานาชาติ Thailand เอ็ม ที บี Cup สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา และเป็นเจ้าของแชมป์ประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสี่ จากทีมฟิชเชอร์แมนเฟนเชียงใหม่ขับหมามุ้ยโรงเรียนชุมแสงชนูทิศทำผลงานยอดเยี่ยมปั่นเข้าเส้นชัยคนแรกที่เวลา ห้าสิบสอง นาที สามสิบห้าจุดหนึ่งสามหก วินาที คว้าแชมป์สนามแรกได้ตามคาด อันดับที่สอง ณัชนนท์ใจดีจากทีมจักรยานฐานอากาศและนองเรซซิ่ง อันดับที่สาม พุทธแอนเดียส สุภวงศ์วัฒนะ จากทีมโลโมไซเคิลคอนูทิชั่น ในขณะเดียวกันมีกิจกรรมขี่จักรยานปั่นเพื่อสุขภาพ Bike for Life ที่หน้าเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส กับสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย และเทศบาลตำบลทองผาภูมิ โดยได้รับเกียรติจากนายพันธการเจียจำรูน รองนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมในพิธี โดยใช้เส้นทางเริ่มจากหน้าเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ปั่นเข้าตลาด มุ่งหน้าไปยังวงเวียนบนถนนหมายเลข สามสองเจ็ดสอง แล้ววนกลับมาเข้าเส้นชัยที่เดิม ระยะทาง สามจุดสอง กิโลเมตร โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมประกวดรถจักรยานที่มีความสวยงาม ตกแต่งแบบประหยัด การประกวดรถจักรยานเก่าโบราณ รวมทั้งมีการมอบถ้วยรางวัลให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่มีอายุมากที่สุดและน้อยที่สุดทั้งชายและหญิง สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดกาญจนบุรี